อ่า Defender มองเซโน ลิส ลิสเตอร์ ลิสเตอร์ไม่เอาดีกว่าเอา Recovery ไม่ดี ถ้ามันคอมัน ไม่ค่อยปิว ไม่ค่อยไปตามฟิสิกส์เท่าไหร่เลย แต่มันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะ
คนเกมนี้มันชอบยืนคอเอียง
อืม เอาละเว้ยฉากเปิดตัวเมาเซโน
เท่เท่ของอันนี้เท่ เจ้าปิงกำลังหลบหนี <laughs> เจ้านายใหญ่ไม่อยู่แล้ว โอ้โคตรเท่ อืมดูดกันอร่อยเลย อ๋อ Primordial Malzeno
อืม ก็ดูเท่ดีนะ
อืม
ดูเหมือนมังกรดี
ใช่ ปรับนะปรับ เสียงกันเสียงหายไปไหนเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะ ฟิโอลาเน่มาด้วยเหรอ อ้าว โอเคไม่มีมอนตัวอื่นด้วย
ใช่ไม่ไม่มอนมันตัวอื่นเลยยันจบอะไม่มีมอนช่วยไม่มีมอนเติมเลย
อ่ะงั้นต้องเก็บเลือดให้เต็ม
กินปลาเข้าไปหนึ่งตัว
โอ้โหเอา
เอหนึ่งนัด หนึ่งสองสาม ส่วนกันอีก มา
พี่คุยกับนี่เลย
ปาดมา เดี๋ยวแป๊บโอ้โหไวบักอยู่ไกลจังวะแม่งไวบักที่เก็บมาก่อนหน้านี้แม่งหมด หนึ่งสองสาม
อุ้ยไอ้ท่ามันกว้างจังวะ
บอกแล้วท่าค่าท่าขี้โกงมากตัวเนี้ย <laughs> โอ้ย
กว้างเกินอ่ะ
เนี่ยแล้วอีอีท่าไถดินเนี่ยอีท่าเนี่ยโกงมากอะ
โอ้โห
หนึ่ง ไอ้ท่าปักยิงตัวอื่นตีเข้าเกือบสามร้อยนะตีไอ้นี่เข้าสองร้อยสิบอะ <laughs> ตัวแม่งหนาแบบหนามากอะ <laughs> โอเครับดาบด่วน โอเคแล้วก็ ทานี่
อืม หัวแตก
ตายไปซะ
มันบ้าคำราม
มานี่อืม หนึ่งสอง สามโอเค
ยืนแตก เอ้ยหยากว้างเกิน
อืมอืม อุ้ยอย่าเพิ่งปาดเพิ่งปาดสิจ้าแม่ยาหยี อุ้ยดึงพลาดแน่เลย
さすがに手強いな。無茶をせず
โอเคขึ้นข้างบน
慎重に行こう。
เยี่ยมยอดมาก
ถ้าตีมันกว้างมาก
<laughs>
ต้องวิ่งเข้าประชิดตัวให้ได้
ใช่
ถ้าเข้าประชิด
ถ้าเกินนอกระยะนี่โดนคอมโบแน่นอน
แม่งแบบ โหแบบว่า คือจริงๆอยู่ใกล้ๆยังยังยังเสียเปรียบเลยอ่ะ มันตีกว้างมาก น่าเกลียดว่ะ กบเดี๋ยวปลากบหลับไป
ตัวนี้แพ้ธาตุแลบปะ
ไม่รู้พี่ยังไม่เคยตี
อืม ผมตีไม่ได้ดูเลยใช้ล้ออย่างเดียวเลย โอเค
ขออนุญาต
อืมพุ่งมา
โอ้โห
วายบักหมดแล้ววายบักแบบนี้อยู่ไหนวะ
เชี่ยกว้างเกิน
อย่าบอกว่าแบบนี้ไม่มีวายบักฟรีให้
ระวังตบหลับ
วิโอล่าหยุดตีแป๊บนึง ไม่หลับอ่ะ น้องไม่หลับหรือ เอ็น พี ซี มันตี
ไม่ เอ็น พี ซี ไม่เกี่ยว เอ็น พี ซี ไม่ตีมันน่าจะไม่ติดหลับ
ขี้โกงมากตัวนี้ โอเคอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นโอเคขึ้นได้
ดุมาก
<laughs> ดีนะไอตัวเนี้ยถ้าไม่ใช่ท่าซ้ำมันอ่ะเออเวลานอนอยู่กับพื้นมันไม่มี damage อะ
เอ้าไอ้เชี่ย
ชึบชึบ
เอ้า
อุ้ยแม่ง
เกิดตรงไหนเนี่ย
อืม
なぜだ。このメルゼナからはキュリアへの憎悪を感じる。
โหกำลังเลยอะ
หนึ่ง สอง สาม พี่แกดิ้นไปทั่วเลยเว้ย <chuckles> ตียากชิบหาย อืม จ้วงเข้าไป เคปลดล็อก
เออแป๊บ
หนึ่ง สอง สาม ไกลไปหน่อย
キュリアの侵食が止まらない。
โอ้ยคำรามบ่อยมาก
เอ ยังไม่แปลงร่าง
騒がしい姿だ。
แปลงแล้วอยู่อะ มา ม้วนตัวพุ่งเข้ามา ดั่งที่เธอต้องการเลยจ้ะ ยาหยี
สวยร่วง โหถอยหลัง
เอ๊ นี่ขนาดที่แกติดมึนอยู่นะ <chuckles> นี่ขนาดเองตาบอดอยู่วะเนี่ย
メルゼナとキュリアの共生。もしその均衡が
โอเค
破れたら。
ยิงไปหนึ่งนัด แล้วก็หันไปรับดาบ
นะ
<chuckles> เฮ้ย โอ้ เกือบตั้งโล่ไม่ทัน กำลังเดินเข้าไฟเลย
โหคำรามบ่อยจังวะ
อืม เอ้ย เมื่อกี้มันเพิ่งหลุดร่างไปเองอ่ะ มันแปลงร่างซ้ำอีกแล้ว ทำตัวเป็นวาลแท็กไม่ได้ไอ้นี่
นั่นน่ะสิ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้โตเลยเร็วเกิน
ครับ กินปลาก่อน มา มาปาดมา ไม่โดนหรอกเว้ย <chuckles> อยู่นอกระยะ อุ้ย โอ้ อันนี้แรงมาก อีท่าเนี่ย อีท่าเนี่ยแรงมาก <chuckles>
この変化、何かを狙っているぞ。攻撃を重ねて阻止するんだ。
โอเคล้างสถานะได้ อืม ระเบิดพลัง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ตีเลยเว้ย
อ้าว <chuckles> โอเค แกจะย้ายแมป เคแตก โอ้
เฮ้ยโอ้โหมันกว้างเกินอ่ะเล่นข้างตัวไม่ได้เลย
โอ้โอ้ เนี่ยมันมันสองทีติดเลยอ่ะมันจิ้มปาดสองมันจิ้มปาดสองข้างเลยอะ ไปไหนย้ายแมปเหรอ
อืมมันแพ้ธาตุมังกร มันแพ้ธาตุมังกรหรือเปล่าวะ รู้สึกตีมันเบามากเลย
มันมันมันตีเป็นธาตุมังกรนะมันแพ้มังกรเหรอ
ไม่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 คือในไอไอตัวร่างแรกมันแพ้มังกรเนี่ย
แต่แต่ร่างสองนี่สิเผลอๆเหมือนอีวอลเทคอะ <laughs> ไม่แพ้
แต่เราเคยตีแล้วเราเคยตีแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้ดูผมตีรองเออก็เลยไม่ได้เปิดดูว่ามันแพ้อะไร
อืม อ๋อเอิญว่าพี่ตี จำได้ว่าตอนตีชาการูพี่ฮิตละสองร้อยเลยนะ อันนี้มันฮิตละร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเอง
ของผมตีตัวอื่นอะประมาณสองร้อยแปดสิบอีทาจิ้มใหญ่อะ ตีอีนี่เข้าประมาณสองร้อยสิบเอง
อะไรวะ ไม่ตายเหรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อ่านี่ยังอันนี้แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ
เห็น้ว่าเกือบหมดเกือบตายเกือบตุยเย่เลย
ชิ
<laughs> ขอกินยาด่วน อืมลูกลูกประคำเลยอันเนี่ย <laughs> ยัดลูกประคำเข้าคอไปก่อนหนึ่งหรือหนึ่งเม็ดอะ
อืมหงายท้องไป
อุ้ย พี่แกกระเด็นถอยหลังพี่ ไอเรานี่ <laughs> หอกสั้นเลยทีเดียว เอ๊ะ อุ้ย นี่เอ้า
侵食の果てにあるものは
เชื่อ
เฮ้ยทำไมพี่แก
この目で見届けるぞ。
หนีบ่อยจังวะ
อืม ขยันเปลี่ยนแมปซะด้วย
ขอพักก่อนนะขอพักก่อน
ดี
ไวบักหมดวะ
อยู่ไกลไกล
ก็ไวบักแถวนี้อยู่ไหนวะไวบักแมปนี้อยู่ไหนมัน
เออ เออพอดีอ่ะ กูวาร์ปกลับแคกูวาร์ปกลับแคมป์ไปเติมเลยแล้วกัน
อืม
อยู่ไกลไกล ถามมันเอาจริงๆนะส่วนตัวก็ไม่เหี้ยเท่า จากาลู
ใช่ใช่ไม่ไม่เฮียเท่า
แต่ว่ามันไอเนี่ยท่าตีมันกว้างอ่ะมันน่าเกลียดตรงท่าตีมันกว้างเท่านั้นเอง มันตีได้กว้างมาก พี่กวาดได้เหี้ยมากเลยครับพี่
เออพี่กวาดแบบกวาดข้างเดียวไม่พอพี่กวาดสองข้างเลยพี่
อืม กวาดสองข้างแล้วมันแบบว่า โอ้โฮ มัน เชี่ยโคตรกว้างอะ คือหลบ คือวิ่งเข้าข้างไม่พ้นเว้ย <chuckles> โคตรเหี้ยเลย
อืม
เดี๋ยวโด๊ปก่อน เจอแน่ รอผม รอแป๊บหนึ่ง
เป็นมอนธรรมดาที่บังคับให้ตัวเองติดเชื้อได้
ไม่ติดหลังเลย
<laughs> เฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างนี้
เออว่ะ ก็เล่นคู่ ก็เหมือน Malzeno ร่างแรกอะ
อืม
よく噛むんだぞ。
เดี๋ยวแป๊บไปเก็บใบบักกัน เอ
อ่ะ คุณพี่ ลาว เท่าไหร่ไม่รู้
หนึ่งสองจิ้ม สองร้อยสี่สิบ
คำรามอีกแล้ว
ในร่างธรรมดา
แปลงร่างเหรอ?
この違和感は何だ。ここでの討伐は本当に正しいのか。
แปลงละ อุ้ยแม่ง โดนแม่งสวนตอนบิน
โอ้ โอ้ กี่ฮิตวะน่ะ
อืมเนี่ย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 แหละมันโกงตรงเนี้ยตัวเนี้ย
標的にされているぞ。
แล้ว damage ทะลุโลด้วย
เฮ้ยโอ้
แมวช่วยฮิวหน่อยฉันไม่มีจังหวะหลบเลย
メルセナ、
ยาใหญ่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอัมพาต
キュリアとの共生を拒んでいるというのか。
สวย ติดพารา กด
หนึ่งสองจิ้ม
โอ้ เชี่ย โอ้ เชี่
ถ้าด่านสู้ในที่แคบสู้ง่ายนะตัวเนี้ย
ย ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ กวาดมาถึงนี่ ไอ้เหี้ยโคตรกว้าง พี่จะกว้างเกินไปแล้ว พี่เป็นคนใจกว้างนะเนี่ย
มา เนี่ยมันเร็วอุ้ยถ้าท่านี้แรงท่านี้แรง
เร็วด้วย
ถ้ายืนอยู่ในเส้นนี่คือแรงมาก
โอ้ วิ่งตามไม่ทัน <chuckles>
<laughs> วิ่งไม่ทัน <laughs> ไม่ทันอ่ะมันมันว้าบอ่ะแม่งเป็นที่ในพริบตา
นี่ดาบคู่นะ
อุ้ย
โอ้โฮ ไม่ไหว เดี๋ยว ๆ ๆ
แมวเร็วเป่าคุยเร็วสหาย เอ็งอยู่ไหนนี่ <laughs> เริ่มเริ่มมองไม่ทันแล้ว เอ๊ะได้ ได้กับผีอะดิเร็วขนาดนี้
ไม่มีจังหวะฮิว โอ้โฮ ชิ ไม่มีจังหวะเติมเลือด
โอ้ยแม่ง แปลงร่างเจ็บมาก
อ๋อ เวลามันใช้ท่านี้แล้วมันจะนิ่งนี่หว่า
เหมือนคูลดาวน์ตัวเอง
ดีๆ
อุ้ยสถานะดูดเลือดหลุดพอดีแม่ง
ๆ ๆ เรียบร้อยกระโดดขึ้นเลยละกัน
โอเค
何か
ลาก่อยเจ้า
อืม
様子がおかしい。
หนู
ไอ้ท่ากลางปีกอ่ะอ่ะอ่ะไปไหนอะ
追ってみよう。
มันมันเป็นแอนิเมชันมันเป็นแอนิเมชัน จะเป็นเนื้อหาให้เราเสพไปนิดหน่อย
大地の怪人となす
อ๋อ cutscene cutscene
เสร็จแล้ว
熱情の裁き。
แต่แต่ไม่ให้เราชำแหละนะ
まさか
แต่ไม่มีให้ชำแหละ
その相手は我々ではなく。
ตามไปตามไปเราจะไปช่วยน้องกัน คืนหายนะสู่โลกกับตัวเนี้ย
อืม เงี้ยจบแล้ว เฟสจบ
Quest complete
อ๋อแล้วต่อไปก็ cutscene
อืม
<laughs> ไม่ไหว แล้ว cutscene กูใส่ชุดแมว
ไม่นะของผมไม่ได้ดู cutscene ว่ะของผมดูไปแล้วมันไม่ได้ดู
พี่ดู cutscene แล้วพี่แบบตัวพี่ใส่ชุดแมวอยู่ชุดแมวส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู footage ชาวบ้านเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ดู footage แล้วก็ทิ้งลิงก์เอา
じゃあね。
ごきげんよう。今日も頑張ってまいりましょう。
ยังไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย ตัวตัวนี้น้องไม่ตาย
いつでもお立ち寄りくださいね。うん、右よし、左よし。異常なしです。
กำลังโดนปิงลุม อย่างงี้ <laughs> น่าไอ้เหี้ยแล้วหัวแมวมันล้น cutscene